เห็นไหม
ไหนอะ
มา มา
เอายัง
เช็ดหน่อย มา มาเลย มา มา
เอายัง
มา เดินมา มา ช้างมาถึงแล้ว เดินมา มาเร็ว เบน เบน ไปเฮ้ย เอาทหารไปก่อนแล้วนะครับ ทหารวิ่งไปก่อนแล้ว ทหารรอด้วย ทหาร ทหารออมทรัพย์รอด้วย พลายแก้วยังไปไม่ถึงเลย พลายแก้ว พลายแก้ว มาเร็วๆ พอเดี๋ยวไปกินอยู่นู่น พลายแก้ว ตรงนู้นหญ้าเยอะ มาเร็ว มาเร็ว